สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ wrap โต๊ะเก่าๆให้ดูเหมือนใหม่นะครับ ด้วยสติกเกอร์ wrap ลายหินอ่อนนะครับ นี่แบบนี้เลย หากใครสนใจสั่งซื้อสามารถหาได้ที่ Shopee นะครับ แล้ววิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเราต้องกางสติกเกอร์ออกมาก่อนนะครับ นี่เอามาทาบกับโต๊ะนะครับ นี่ทาบให้ขนาดพอดีกับโต๊ะนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอามีดมาตัดส่วนที่เหลือเก็บไว้นะครับ ก่อนที่จะติดสติกเกอร์นะครับ แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ฉีดพ่นทำความสะอาดก่อนนะครับ แต่โต๊ะของผมเนี่ยมันสกปรกเกินไปครับ ผมก็เลยจะลอกพลาสติกที่เขาหุ้มไว้นะ และวิธีการติดนะครับ ผมแนะนำให้ช่วยกันทำสองคนนะครับ เพราะว่าคนเดียวมันทำยากมากนะครับ นี่ก่อนอื่นเราต้องลอกสติกเกอร์ออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ เวลาลอกอย่าลอกออกให้หมดนะครับ ลอกออกนิดเดียวพอนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เมื่อลอกเสร็จแล้วให้เอามาวางทาบบนโต๊ะนะครับ เล็งดีๆนะครับ เมื่อมั่นใจว่าตรงแล้วนะครับ ให้ใช้นิ้วลูดเบาๆนะครับ นี่ค่อยๆไล่อากาศไปนะครับ ถ้าหากว่ามีฟองอากาศไม่เรียบแบบนี้นะครับ แนะนำให้ดึงสติกเกอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ลมออกไปนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาเก็บมุมกันนะครับ โดยที่เราตัดสติกเกอร์ที่มันส่วนเกินออกไปก่อนนะครับ ส่วนตรงมุมนะครับ เราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับ โดยเอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดแบบนี้นะครับ จากนั้นให้พับลงไปนะครับ พับลงไปเลย นี่แล้วก็ลูดนะครับ ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่น้ำหกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่พองแน่นอน